คำว่ารักที่เธอให้กับฉันทำให้รู้ว่าเธอไม่ได้รักกัน ฉันคนนี้ที่ยอมให้เธอทุกอย่าง ยอมให้เธอได้รักกับเขาถึงเจ็บสักแค่ไหน ฉันจะยอมรับมัน ขอบคุณ และให้เธอได้รักกับเขา ขอให้เธอรักกันนานๆนะเธอ อย่าได้มี ฉันคนนี้ไปเกี่ยวกับเธอ ให้เธอได้มี ชีวิตที่ดีกับเขา ขอให้เธอ รักเหมือนฉันที่ฉันรักเธอ อย่ามาเปื้อนดิน